ฉันคือใคร และโลกคืออะไร กลายเป็นคำถามที่หลายคนในยุคนี้บอกว่าเสียเวลาคิด จำเป็นหรือไม่ที่เราจะต้องแสวงหาคำตอบของคำถามเหล่านี้ และคำตอบที่ได้ จะช่วยให้ชีวิตอันยุ่งเหยิงของเราทุกข์น้อยลงหรือเปล่า บุคคลเหล่านี้จะมาช่วยกันค้นหาคำตอบเพื่อไขปริศนาที่ว่า จริงหรือไม่ที่ นี่คือฉันและนั่นคือโลก
สวนปฏิจจสมุปบาท จำลองไว้บนชั้น2ของอาคารสวนโมกกรุงเทพ เป็นสวนแบบเซน มีต้นไม้ล้อมรอบด้วยหิน12ก้อน ซึ่งหมายถึงปัจจัยที่ก่อให้เกิดทุกข์12ประการด้วยกัน คืออวิชชา สังขาร วิญญาณ นามรูป สาลายตนะ ผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปทาน ภพ ชาติ และชรามรณะ ซึ่งเป็นสภาวะที่ธรรมทั้งหลายล้วนอาศัยกันและเกิดขึ้น สวัสดีครับ พื้นที่ชีวิตในสัปดาห์นี้นะครับเราจะว่ากันด้วยเรื่องของหลักธรรมหนึ่งที่ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนาก็ว่าได้ นั่นคือเรื่องของปฏิจจสมุปบาทนะครับที่ว่าด้วยการเกิดและดับของความทุกข์ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เป็นวิทยาศาสตร์มากเป็นหลักเป็นการมากและแน่นอนเข้าใจค่อนข้างยากมากเหมือนกัน ผมเองเคยคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้คือคุณหมอบัญชาพงษ์พานิช คุณหมอก็บอกผมว่า เรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ไว้ ไม่ใช่อริยสัจสี่อริยสัจสี่เป็นการนำความคิดของปฏิจจสมุปบาท มาเปลี่ยนให้เป็นสิ่งที่ทำได้อีกที นะครับแต่เรื่องนี้ต้องใช้ความพยายามในการเข้าใจนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นพิธีกรของเราในวันนี้ เราต้องเป็นคนที่สามารถนำเสนอประเด็นเหล่านี้แล้วก็ มีความรู้พอสมควรที่จะทำให้พวกเราเข้าถึงหลักธรรมที่เข้าใจและยากนี้ได้นะครับนั่นคือคุณประสานอิงคนันท์นั่นเอง วันนี้คุณประสานจะเดินทางไปที่นครศรีธรรมราชเพื่อคุยกับคุณหมอบัญชา จะได้ผลเป็นยังไงพวกเราจะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาทมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นเป็นจังหวัดหนึ่งที่ผมเดินทางมาบ่อยมากนะครับ ผมว่าไม่น่าจะน้อยกว่า10 ครั้ง ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการงาน คือถ้าทำงานเชิงวัฒนธรรม นครศรีธรรมราชนั้นก็เป็นแหล่งวัฒนธรรม เป็นแหล่งประเพณี และวิถีชีวิตของผู้คนก็ยังผูกพันกับศาสนาอยู่มาก ความรุ่งเรืองตั้งแต่ครั้งอดีตก็ยังมีอยู่เยอะนะครับ เรียกว่าเป็นแหล่งข้อมูลชั้นยอดเลยทีเดียว อยู่สมัยหนึ่งผมก็เลยเคยรู้สึกเหมือนกันว่า เวลาถ้าเราเครียดเวลาที่เราทุกข์เนี่ย เราก็สามารถผ่อนคลายได้โดยกิจกรรมในทางอื่น เช่นไปดูหนังสักเรื่อง ไปคุยกับเพื่อน ไปบ่น ไปปรับทุกข์อะไรให้ฟัง หรือว่าถ้า ทำงานแล้วเบื่อมากๆก็ไปเที่ยวสัก7 วัน สมมติ10 วันอะไรแบบนี้นะครับ แต่พอหลังๆนี่ผมรู้สึกว่าการไปแบบนั้นมันก็เท่านั้น จะเกิดด้วยความรู้สึกว่ามันก็การไปพูด การไปบ่น การไปเที่ยว การได้ไปดูหนังสักเรื่อง ผมก็จะรู้สึกว่าที่สุดแล้วมันก็เท่านั้นมันก็เป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆอันหนึ่ง พอออกมาจากนั้นถ้าดีหน่อยมันก็หาย หรือไม่ก็แค่ลืมอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าโดยความทุกข์ที่เราเจอมันก็ยังอยู่ของมันอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ผมเลยคิดว่า มันพุทธศาสนานี่น่าจะเป็นวิธีที่ดีในการที่ทำให้เราเข้าใจ หรือบางทีเราเริ่มต้นจากการไปเริ่มต้นไปดับทุกข์มันตั้งแต่ต้นเหตุของมันได้
เดินทางเข้ามากราบนมัสการหลายคนหลายท่านเนี่ย ก็ได้
จริงๆแล้วผมกับคุณหมอบัญชานี่รู้จักกันมาก่อนนะครับ แต่ว่า ก็อาจจะเจอกันตามวงเสวนาวงพูดคุยต่างๆ หรือบางทีก็ โทรไปสอบถามข้อมูลจากคุณหมอบัญชานะครับ แต่ว่า จะไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องศาสนาเลย
อากาลิโกเป็นสิ่งที่ไม่จำกัดกาล โอปนยิโกชวนน้อมเข้ามาใส่ตัว
สำหรับคุณหมอคนนครจริงๆในเวลาพูดถึงนครเวลาคนมาถามว่าเมืองนครให้เราอธิบายว่าเมืองนครคืออะไร คุณหมอจะอธิบายความเป็น นครศรีธรรมราชยังไงบ้างครับ
ถ้าในฐานะของคนนครเนาะ คนนครเนี่ยก็คือผูกพันและภูมิใจ ในความยิ่งใหญ่ในอดีต ในหลายๆเรื่อง
อืม
ตั้งแต่เรื่องที่ว่าเราเคยเป็นอาณาจักรมาก่อน
ครับ
ไม่ว่าจะชื่อว่าตามพรลิงหรือว่าสิริธรรมนคร
อืม
อันที่สองเนี่ยความเป็นอาณาจักรของนครศรีธรรมราชก็ถือว่ามีผู้คนอยู่กันมากมายหลากหลายเป็นศูนย์กลางสารพัด
ครับ
ศูนย์กลางอำนาจศูนย์กลางการค้า
อืม
ศูนย์กลางวัฒนธรรม
อืม
ที่ มีประจักษ์พยาน อยู่ชัดเจนก็คือองค์พระธาตุเจดีย์
อืม
นะครับ
ครับ
ด้วยความที่เป็นเมืองที่เอาว่าคนมาอยู่กันเยอะมีการแลกเปลี่ยนกันเยอะจนสุดท้ายเนี่ยคนนคร ก็เลือกรับพระพุทธศาสนา
อืม
ชื่อก็ตอบ
ครับ
นครศรีธรรมราช
ครับ
หมายถึงนครที่งามสง่า
อืม
โดยพระราชาผู้ทรงธรรม
อืม
ใช่ไหมนครศรีธรรมราช
ครับ ครับ
ก็คือสรุปว่า ผู้ที่อยู่เมืองนี้
ครับ
เชิดชูคนที่มีธรรม
อ้าวแล้วตัวคุณหมอเองเราบอกว่าเกิดในเมืองพระมีความรุ่งเรืองทางศาสนา
มีแต่ความภูมิใจ มีความภูมิใจ
แล้วคุณหมอเองส่วนตัวมีความเข้าใจไหมถ้าสมมุติว่าไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ ก็เข้าวัดฮะเข้าวัดแขวนพระเข้าวัดก็สวดมนต์ก็ไม่รู้เรื่องฮะก็รู้แต่ว่าเป็นชาวพุทธ
ครับ อืม
แล้วก็ ไปวัดก็ทำกันตามประเพณีและพิธีกรรมใส่บาตรสวดมนต์ผมนี่เรียนวชิรวุฒิวิทยาลัยนี่สวดมนต์ทำวัดทุกวัน
ครับ ตามที่ อืม
เช้าเย็น แล้วก็สวดมนต์แปลด้วยก็ยังไม่รู้เรื่อง
อ่า ครับ
นะครับเมื่อจบมาอยู่ที่นคร เป็นหมอ นี่สิฮะที่จะสะท้อนว่าเฮ้ยมันยังไงกันแน่
แล้วคุณหมอมันมีคำถามเป็นจริงเป็นจังเกี่ยวกับเรื่องศาสนาที่เป็นศาสนาแท้ๆศาสนาที่บอกว่าให้ปัญญากับคนให้คนพ้นทุกข์นี่ได้เมื่อไหร่ครับ
เมื่อผมทุกข์
<laughs> อ๋อเมื่อคุณหมอทุกข์
<laughs> ก็เมื่อผมทุกข์ เช่นเราก็ไม่มีความพอใจในชีวิตของเรา
อืม
ในบางอย่างเฮ้ยทำไมมีนิสัยอย่างนี้วะ
อืม
นิสัยนี้ไม่ดีเลยอ่ะแต่แก้ไม่ได้อ่ะมันบ่มเพาะมาจนเป็นนิสัยอย่างเงี้ยอย่างเช่นขี้โกรธ
ครับ อื ม อืม
นะฮะผมนี่ขี้โกรธเนาะ
ครับ
ฉุนง่ายพอฉุนแล้วหน้าหัวแดง <laughs> อะไรเงี้ยนะครับมนุษย์ทุกคนเนี่ยก็จะมีอันที่สองก็คือ
อ่า
ไม่พอใจสิ่งรอบข้าง
อืม คือมันไม่ได้พูดง่ายๆเหมือนไม่ได้ดั่งใจไม่ได้เป็นไปตามที่เราอยากจะได้
เพื่อนก็ไม่ได้ดังใจ ที่บ้านอ่ะ
อืม
มีแฟนก็แฟนก็ไม่ได้ดังใจ ใช่ไหมครับหาที่ได้ดังใจไม่ได้สักที <laughs> อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ครับ อ่า
อันที่สามที่งานแต่ที่หนักที่สุดของผมคือที่งาน
อืมอืม
เป็นข้าราชการตั้งใจทำงานแบบอุทิศอ่ะ
อืม
แต่พอเงื่อนไขของการทำงานมันไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
เพื่อนร่วมงานเขาคิดอีกอย่างหนึ่งหัวหน้าคิดอีกอย่างหนึ่งก็เครียดฮะ
อืมอืม ครับ ครับ
ใช้คำนี้แล้วกันถ้ามาทำงานเครียด
ครับ
ติดว่าทำไมทำดีแล้วไม่ได้ดี
อืมอ๋อแสดงว่าตอนนั้นคุณหมอพอตัวเองเครียดจากงานคุณหมอก็เริ่มมีคำถามจากเดิมที่เคยรู้สึกว่าวิทยาศาสตร์นี้ให้คำตอบกับเราที่ได้ทุกเรื่อง
ตั้งคำถาม เดิมนึกว่าวิทยาศาสตร์ตอบได้หมด
แต่พอมาเรื่องแบบนี้
ไม่ตอบ
ก็เริ่มสงสัยแล้ววิทยาศาสตร์ไม่ได้ตอบเรื่องนี้
ไม่ตอบ
อืม
ไม่ตอบแน่เลย
ครับ
ช่วยไม่ได้เลย ก็กลับมาหาศาสตร์เดิม
อืม
<laughs> ศาสตร์เดิมทั้งหลายพอดีผมอยู่ในนครก็มีมุสลิมอยู่ตั้ง 10% เพื่อนเป็นมุสลิมก็เยอะ
ครับ
ญาติเป็นคริสต์ก็มี
อืม
ตัวเองเป็นพุทธก็ไปฮะไปโบสถ์ไปสู่เราเข้าวัด
ครับ ครับ
ก็ไปฟังท่านทั้งหลายก็สิ่งที่ท่านบอกเล่าก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของเชิงปรากฏการณ์เชิงศีลธรรม
อืม ครับ
เชิงเราเรียกว่าเป็นเชิงบำบัดอาการ
อืม
แต่มันไม่ได้ไปที่ต้นเหตุ
ครับ
ของสมุฏฐาน
อืม
ซึ่งทางแพทย์เนี่ยทางวิทยาศาสตร์เราต้องหาเหตุให้เจอใช่ไหม
อืมครับ
แล้วเขาเข้าใจแล้วแก้เหตุ
ครับ
ผมหาไม่เจอฮะ
ครับ
จนสุดท้ายก็บอกบวชดีกว่าวะ
อืมแล้วในช่วงที่บวชหลักธรรมข้อไหนที่คุณหมอพอได้บวชแล้วได้ไปค้นพบว่า เริ่มจะเป็นคำตอบให้กับเราละเริ่มจะเป็นเหตุเป็นผลเป็นสิ่งที่
ที่พอจะเอาไปใช้ได้
ครับที่เอามาใช้ในชีวิตของเราได้
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม
ตอนไปเนี่ยข้องใจเหลือเกินแต่ก็เลยต้องหาโจทย์ไงว่าเอ๊ะ
ครับ
ถ้างั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นี่มันต้องยิ่งใหญ่
อืม
มันถึงเป็นอย่างนี้ได้อะ
อืมฮะ
แล้วถามว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร
อืมฮะ
เขาก็บอกว่าตรัสรู้อริยสัจสี่แต่ผมไม่เข้าใจอ่ะก็ไปอ่านหนังสือที่ผมใช้เป็นต้นแบบในการศึกษาเนี่ยผมใช้อยู่3เล่ม
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
เล่มที่1คือพระไตรปิฎกฉบับประชาชนของอาจารย์สุชีพ
อืม
แต่ท่านอาจารย์สุชีพเขียนว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาทอะไรอ่ะ ไม่เคยได้ยิน
อืม ครับ
อ่านงานอาจารย์ของอาจารย์พุทธทาส ท่านมีหลายเล่มหลายเรื่อง สุดท้ายเนี่ยท่านก็บอกว่า ธรรมสูงสุดที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ที่เรียกว่าหัวใจพระพุทธศาสนา
ครับ
คือปฏิจจสมุปบาท
อืม
confirm ด้วยหนังสือพุทธธรรมของท่านอาจารย์ประยุทธ์
ครับ อืม
นะท่านอาจารย์พุทธทาสท่านอาจารย์ประยุทธ์เขียนเหมือนกันที่บอก ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา
อืม
ธรรมที่พระพุทธเจ้าบอกว่าให้เห็นน่ะคือปฏิจจสมุปบาท
อืมครับ
หากแต่สิ่งหนึ่งที่ผมพอจะเข้าใจอ้างอิงจากหนังสือและตำราหลายเล่มก็พอจะจับใจความได้ว่าปฏิจจสมุปบาทคืออริยสัจที่สมบูรณ์หรือบางท่านอาจใช้คำว่าอริยสัจใหญ่ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเป็นหัวข้อธรรมที่แสดงให้รู้ว่าทุกข์เกิดขึ้นมาอย่างไรและจะดับลงอย่างไร หรือหากจะอธิบายตามคำคำว่าปฏิจจะแปลว่าอาศัยคำว่าสมุปบาทแปลว่าเกิดขึ้นพร้อมจึงเป็นเรื่องของสิ่งที่อาศัยซึ่งกันและกันแล้วเกิดขึ้น
ที่สวนโมกเนี่ยจะมีภาพถังกาใหญ่
อืม
ที่เรียกว่า Wheel of Life
ครับ
บางคนเรียกว่าการละจักร
อืม
ท่านอาจารย์พุทธทาสบอกเนี่ยปฏิจจสมุปบาท
อ๋อบอกอันนี้คือภาพ
ครับเป็นภาพปริศนาธรรม
ปริศนาธรรมอย่างนั้นเหรอครับ อืม
ภาพนี้ถามว่าต้นตอมาจากไหนไม่ทราบ
ครับครับ
แต่ทุกวันนี้ยังวาดกันอยู่ที่ แดนที่รับอิทธิพลทิเบต
อืมครับ
แล้วก็เป็นที่แพร่หลายไปทั้งโลกเรียกว่าภาพ Wheel of Life
อืม
คำว่าปฏิจจสมุปบาทเนี่ยแปลว่า อาศัยกันพร้อมแล้วเกิดขึ้น
อืม
เอ๊ะทำไมพระเจ้าตรัสรู้หัวข้อธรรมที่บอกอาศัยกันพร้อมแล้วเกิดขึ้น
คือจาก คำบาลีก็ ฟังยากอยู่แล้วพอแปลมาก็ยากไม่แพ้คำบาลีนะครับครับ
ก็ยังยากอยู่ยังยากอยู่นะฮะ ที่ลองดูรูปแล้วจะเข้าใจ
อืม